ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ เอ็น บี เอ เฮทุกวันกับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล เอ็น บี เอ สหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับ ลงสนามทั้งหมด ห้า คู่ครับ และ สาม คู่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจานเจ เอ็น บี เอ วันนี้ครับ คู่แรกเป็นคู่เอก เก้าโมงครึ่ง แอล เอ Lakers ดวลกับ Milwaukee Bucks ส่วน เก้าโมงเช้ามี สอง คู่ครับสะพานทอง Golden State Warriors ดวลกับไดโนเสาร์ Toronto Raptors และราชัน Sacramento Kings เจอกับ Chicago Bulls ครับ ไปที่คู่แรกกันก่อนคู่เอกครับ เก้าโมงครึ่งตอนเวลาสายๆหน่อยครับ เจ้าบ้าน แอล เอ Lakers ครับนำโดยเด็กเทพลูก้าดอนชิก ออสตินรีฟ จอร์แดนกูดวิน โดเรียงเฟนนี่สมิธและแจ็คสันเฮครับ ผู้เล่นบาดเจ็บมีรุยชาชิมูระครับ แม็กซี่เครเบอร์ และคิงเจมส์ครับ เลบอนเจมส์ ห้าเกมหลังสุดเลเกอร์ชนะ สาม แพ้ สอง ส่วนมิลวอกกี้บัคครับทีมอันดับ ห้า ในสายตะวันออกนำโดยยานิส อันเตทูคอมโปและคู่หูอย่างเดเมียนลิลลาร์ด เสริมด้วยเจ้ายักษ์บรูคโลเปส คายคุสมา และทอเรียนปรินซ์ โดยทางด้านมิลวอกกี้บัคครับตัวเจ็บมีแค่บ๊อบบี้พอร์ติสเท่านั้นครับ เทียบผู้เล่นกันแล้วในคู่นี้ครับค่อนข้างจะสูสีครับ ผู้เล่นของมิลวอกกี้บัคดูดีกว่าเล็กน้อยครับ เนื่องจากเจ้าบ้านยังคงไม่มีเลบอนเจมส์ครับ การแบกทีมภายใต้การเล่นของลูก้าดอนชิกครับก็เหนื่อยพอสมควรครับเกมนี้ถ้ามิลวอกกี้บัคกลับมาเล่นได้อย่างเข้าฝักเข้าฟอร์มครับด้วยรายชื่อตัวผู้เล่นที่ส่งลงมาก็ยังมองว่าบัคทีมเยือนได้เปรียบอยู่เล็กน้อยวันนี้ครับ และมีโอกาสที่จะบุกมาปราบเลเกอร์ได้อย่างน้อยสามแต้มกัดฟันเลือกบัคแม้รู้ว่าฟอร์มไม่ดีในช่วงนี้ ส่วนคู่ที่สองสะพานทอง Golden State Warriors ครับดวลกับ Toronto Raptors ทีมไดโนเสาร์ เจ้าบ้านสะพานทองนำโดยสเตฟเฟนเคอรีกับจิมมี่บัตเลอร์เสริมด้วยเบรนเดนพอสเซมสกี้ครับโมเสสมูดี้และเดรมอนกรีนเป็นเซนเตอร์จำเป็นโดยอันดับล่าสุดของสะพานทองเจ้าบ้านรั้งอันดับหกในสายตะวันตกครับห้าเกมหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่ง ส่วนโตรอนโตแรปเตอร์ทีมเยือนนำโดยเอมานูเอลควิกลี่สกอตตี้บาร์นจาคอบโพเทลครับจาโคบี้วอเตอร์และจามินสันแบทเทิลครับโดยโตรอนโตแรปเตอร์ห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สองตอนนี้อยู่ในอันดับสิบเอ็ดของสายตะวันออก ตัวเจ็บมีอาร์เจเบเรตแล้วก็เกรดี้ดิกครับ เทียบตัวผู้เล่นกันแล้วสะพานทองเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่หลายขุมครับทุกสำนักมองว่าเจ้าบ้านสะพานทองเป็นต่อประมาณสิบสี่แต้มครับก็เป็นราคาที่ค่อนข้างจะโหดและเสี่ยงไปนิดนึงครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในเกมนี้คือสกอร์สูงกว่า สองร้อยยี่สิบห้า เนื่องจากแรปเตอร์เองเป็นทีมที่มีเกมรับไม่ได้ดีครับวันนี้เลือกยืนฝั่งสูงในคู่สะพานทอง ไปกันต่อที่คู่ที่ สาม ครับ ราชันซาคราเมนโตคิงครับดวลกับชิคาโกบู โดยเจ้าบ้านราชันซาคราเมนโตคิงครับนำโดยทางด้านมาลิกมัง คีแกนเมเร่เซกลาวิน เดมาโดโรซา และโยนัสโอลานซูนัส ตัวเจ็บมีโดมันตัสซาโบนิสครับ แล้วก็เจคราลาเวียครับ ห้า เกมหลังสุดราชันซาคราเมนโตคิงแพ้ สาม ชนะ สอง เกมล่าสุด ส่วนชิคาโกบูครับนำโดยโจสกิดดี้ โคบี้ไวท์ เทรโจนส์ มาเทียสบูเซลิส และเซนเตอร์แม่ทัพอย่างนิโคลาวูเซวิช ห้า เกมหลังสุดชิคาโกชนะ สาม แพ้ สอง ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ เก้า ในสายตะวันออกชนะ ยี่สิบเก้า แพ้ สี่สิบ ก็เป็นอันดับเดียวกันกับซาคราเมนโตคิงครับ แต่คิงเป็นอันดับ เก้า ของสายตะวันตกครับ ทั้งสองทีมยังคงมีลุ้นเรื่องของเพลย์ออฟเพลย์อินกันอยู่ครับ เกมนี้คงต้องซัดกันแบบเต็มที่ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ คิดว่าบูครับก็น่าจะเป็นทีมที่สู้กับคิงได้อย่างสูสีครับ เนื่องจากคิงเองก็มีฟอร์มที่ไม่แน่นอนครับ วันนี้ขอเลือกมวยรองอย่างชิคาโกบูแพ้ไม่เกิน เจ็ด แต้ม ทัศนาจารย์เจ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า คู่แรกครับเลเกอร์เจอกับมิลวอกกี้บัค คู่นี้นะฮะสภาพบัคไม่น่าต่อครับ แต่ทุกสำนักมองว่าเป็นต่อวันนี้ผมขอไปตามน้ำต่อ ส่วนสะพานทองน่าจะสูง สองร้อยยี่สิบห้า อีกหนึ่งคู่กัดฟันเลือกบู ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ